ชาร์จไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ Garmin Approach เอส หกสิบ นะครับ เครื่องนี้สายชาร์จของลูกค้าเองตรวจเช็คแล้วปกติดีนะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ นี่นะฮะ จุดชาร์จของ นาฬินาฬิกาก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ไม่ติดนะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ นี่นะฮะ สายชาร์จปกติดีนะครับ ตรวจเช็คแล้ว แต่นาฬิกาไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟใหม่แล้วก็จะกลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ